นะครับ รีโนเวทใหม่นะครับแบบดีไซน์ที่คุณลูกค้าต้องการเลย อยู่กับผมธินกรจาก NEO PRO BUILD ครับวันนี้ผมอยู่ที่โครงการหมู่บ้านชลดาบางบัวทองนะครับ สำหรับไซต์งานนี้นะครับเราได้รับการว่าจ้างในส่วนของห้องนอนนะครับห้องน้ำห้องครัวนะครับแล้วก็ส่วนต่อเติมบริเวณรอบๆบ้านนะครับก็จะมีการเทพื้นนะครับแล้วก็ทำการทำหลังคาโมเดิร์นนะครับโรงจอดรถด้านหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามีส่วนไหนกันบ้างแล้วก็ขั้นตอนของการทำอยู่ณตอนนี้ ส่วนด้านนี้เลยก็จะทำการ ต่อเติมในส่วนของห้องนอนนะครับด้านนี้เนี่ยเราได้ทำการลงเสาเข็มไมโครไพล์เนี่ยจำนวน4ต้นนะครับในส่วนของห้องนอนนะครับ หลังจากเราทำการลงเสาเข็มเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ทำการขุดหลุม footing นะครับเท footing เทคานแล้วก็เทพื้นนะครับซึ่งพื้นไซต์งานนี้เราทำการเทพื้นหล่อในที่นะครับหลังจากเราทำการเทพื้นเสร็จแล้วก็ทำการก่อผนังขึ้นมานะครับเป็นผนังอิฐมวลเบานะครับในส่วนของด้านหน้านี้นะครับก็จะมีบานหน้าต่าง1บานนะครับก็คือด้านนี้เลยนะครับขนาดความกว้างอยู่ในที่1เมตรนะครับความยาวอยู่ที่1เมตร80ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นบานขนาด40สูงอยู่ที่1เมตร80นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนนะครับโอเคถัดมาด้านนี้นะครับด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโรงจอดรถด้านหน้าบ้านนะครับด้านบนนี้ก็จะทำการต่อเติมเป็นหลังคาสไตล์โมเดิร์นนะครับซึ่งมีเหล็กกรอบล้อมรอบนะครับเป็นรางน้ำซ่อนรูปนะครับส่วนรางน้ำเราก็จะทำการลงส่วนด้านนี้แล้วก็ด้านนี้นะครับถัดไปด้านบนนะครับด้านบนก็จะเป็นส่วนของห้องนอนนะครับอันนี้เราก็ทำการขึ้นโครงหลังคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทำการก่อผนังอิฐมวลเบาเช่นกันนะครับครับในส่วนของบริเวณด้านหน้าบ้านนะครับในส่วนนี้นะครับเราก็จะทำการรื้อนะครับแล้วก็ทำการบดอัดทั้งหมดเลยนะครับด้านนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้าบ้านนะครับถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านข้างบ้านนะครับในส่วนนี้นะครับเราก็จะทำการรื้อพื้นเดิมนะครับอันนี้จะเป็นตัวหนอนที่คุณลูกค้าเดิมนะครับอันนี้ก็จะทำการรื้อออกนะครับแล้วก็ทำการถมด้วยทรายแล้วก็บดอัดนะครับก่อนที่เราจะทำการเทพื้นนะครับเพราะว่าด้านนี้นะครับเราจะทำการเทพื้นทั้งหมดเลยนะฮะยาวไปถึงด้านนู้นเลยนะครับครับในส่วนของด้านนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณด้านข้างบ้านนะครับด้านนี้ก็จะทำการบดอัดเช่นกันนะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะทำการเทพื้นด้านนี้นะครับก็จะเป็นการเทพื้นเนี่ยด้านหน้าบ้านด้านข้างบ้านแล้วก็ด้านหลังบ้านนะครับซึ่งเราจะทำการ slope พื้นเนี่ยนะครับซึ่งไซต์งานนี้นะครับต้องการเป็นพื้นคอนกรีตสแตมป์นะครับก็จะทำการ slope พื้นออกด้านหน้าบ้านนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่สูงที่สุดนะครับถัดไปด้านนู้นก็จะ slope ไปด้านหลังนะครับครับด้านนี้นะครับจะสังเกตว่าด้านนี้จะเป็น ชั้นที่คุณลูกค้าต้องการเก็บของนะครับ อันนี้เราทำการติดตั้งเป็นคล้ายๆกับบาร์เคาน์เตอร์นะครับ จะเป็นคล้ายๆเคาน์เตอร์ครัว จะสังเกตว่าเราได้ทำการหล่อ slab ด้านบนนะครับ แล้วก็ทำการขึ้นขาเป็นอิฐมวลเบานะครับ อันนี้ก็จะเป็นบานนะครับ ขนาดอยู่ที่ 46 เซนนะครับ กว้างอยู่ที่ 60 เซนนะครับ ด้านนี้เลยนะเดี๋ยวอันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการก่ออิฐขึ้นมา แล้วก็ทำการจับเฟี้ยมนะครับ เพื่อจะทำการฉาบแล้วก็ติดตั้งบานด้านนี้นะครับ ในส่วนของด้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเราได้รับการว่าจ้างเนี่ยนะครับ ในส่วนของด้านหน้าบ้าน ด้านข้างบ้านนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังบ้านนะครับ ซึ่งด้านหลังบ้านเนี่ยจะเห็นว่าก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นโครงหลังคานะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูนะครับ อันนี้จะเป็นโครงหลังคา แล้วก็มีส่วนของพื้น อันนี้เราได้ทำการรื้อออกไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการโปรเทคหน้างานนะครับ บริเวณนี้นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นทางสาธารณะนะครับ ในส่วนนี้เราก็ทำการโปรเทคนะครับ เพื่อให้ปิดกั้นในโซนพื้นที่การทำงานในส่วนนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับที่คุณลูกค้าซื้อมานะครับ เพื่อจะรอทำการติดตั้งตัวบานเคาน์เตอร์นะครับ ด้านในเลยเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ พื้นที่เราเห็นทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านด้านข้างบ้านแล้วก็ด้านหลังบ้านเนี่ย เราจะทำการนะครับบดอัดพื้นดินก่อนนะครับหนึ่งรอบนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการนำทรายถมเนี่ยเข้ามาเกลี่ยพื้นที่แล้วก็ทำการบดอัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องการเทเป็นพื้นคอนกรีตลายสแตมป์พิมพ์ลายสแตมป์นะครับ มีความหนาอยู่ที่ประมาณ 10-12 เซน อันนี้จะเป็นโครงหลังคานะครับสไตล์โมเดิร์น รางน้ำซ่อนรูปนะครับ ก็จะเรียบหรูดูดีขนาดไหนเดี๋ยวผมจะพามาชมอีกนะครับถัดมาด้านนี้ครับ ตอนนี้เนี่ยช่างก็กำลังจะทำการรีโนเวทภายในนะครับ แล้วก็ขั้นตอนของการทำอยู่นะตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการปูกระเบื้อง ในส่วนนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ ส่วนด้านหลังนี้นะครับ เดิมทีเนี่ยจะเป็นบานหน้าต่าง ซึ่งเป็นบานหน้าต่างของบานไม้นะครับ อันนี้เราได้ทำการรื้อออกไปหมดแล้วนะฮะ จะเป็นบานกระจกอลูมิเนียมนะครับ มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 1 เมตร ความสูงอยู่ที่1เมตร10 เซน ส่วนนี้เนี่ยคุณลูกค้าต้องการเป็นบานกระจกที่บานสำเร็จนะครับ ซึ่ง มีบานด้วยมีมุ้งลวดด้วย แล้วก็มีเหล็กดัดด้วย อันนี้ก็สามารถซื้อที่โมเดิร์นเทรดนะครับ ตามร้านวัสดุก่อสร้างที่ร้านไทยวัสดุก่อสร้างได้เลยนะครับ ครับณตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่ในส่วนของห้องครัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของห้องครัวเนี่ยเราได้ทำการรีโนเวทใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นตู้นะครับ แล้วในส่วนนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ ด้านนี้นะครับก็จะเป็นเคาน์เตอร์เก่าของคุณลูกค้าเนี่ยอันนี้เราได้ทำการรื้อไปหมดแล้วนะครับ ถัดมาด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นตู้ งานบิวนะครับ อันนี้ก็ได้ทำการรื้อหมดแล้วนะครับรีโนเวทใหม่นะครับ แบบดีไซน์ที่คุณลูกค้าต้องการเลยนะครับ ถัดมาด้านนี้ก็จะมีผนังกั้นห้องอีกนะครับ อันนี้ก็ทำการรื้อออกไป เราต้องการทำเคาน์เตอร์เป็นตัว U นะครับ ในโซนนี้เป็นโซนทำกับข้าวนะครับ ในโซนนี้ก็จะเป็นโซนทานข้าวนั่นเองนะครับ ถัดมาด้านนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการปูกระเบื้องผนังนะครับ ด้านนี้นะครับจะสังเกตว่านะครับเราได้ทำเคาน์เตอร์เป็นตัว U นะครับที่ช่างเหยียบอยู่นั้นก็จะเป็นเคาน์เตอร์ที่เราได้ทำการติดตั้งเป็นบานเดี่ยวนะครับ ใช้สำหรับในส่วนของการใส่ถังแก๊สนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ที่เราลด step เพื่อเราจะติดตั้งเตาแก๊สนะครับ ซึ่งเป็นเตาแก๊สที่มีขานะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นบานคู่นะครับ บานเตาแก๊สจะเป็นบานคู่นะครับ ถัดมาด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเตาแก๊ส ด้านนี้ก็จะเป็นบานเดี่ยวนะครับคุณลูกค้าต้องการติดตั้งเป็นบานลิ้นชักนะครับ ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้เองนะครับนะถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่างล้างจานนะครับ ซิงค์ล้างจานนะครับ ก็จะติดตั้งด้านนี้ด้านล่างก็จะเป็นบานคู่นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นบานคู่อีกเช่นกันนะครับ อันนี้ก็ไว้เก็บของพวกจานพวกชามนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ก็สามารถเก็บไว้ในใต้นี้ได้เลย ถัดมาด้านนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบานลิ้นชักนะครับ ก็เอาไว้สำหรับใส่พวกช้อนนะครับ หรือว่าส้อมอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถเก็บด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ส่วนลิ้นชักก็จะมี3แกล็กนะครับ ในส่วนของห้องครัวนะครับ จะสังเกตว่าเราเนี่ยทำการรื้อนะครับ ในส่วนของผนังเดิม ซึ่งเป็นผนังที่เราทำการปูกระเบื้องไว้แล้วเนี่ยเราก็ทำการรื้อออกนะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้คือเราได้ทำการขีดลายของผิวคอนกรีตนะครับ อันนี้ก่อนที่เราจะทำการปูกระเบื้องนะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยผิวของผนังเนี่ยจะเป็นผิวที่ทำการทาสีเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ทำการขีดลายนะครับ เพื่อให้ผนังที่เราทำการปูใหม่เนี่ยเกิดการยึดเกาะที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่งกระเบื้องที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นขนาด 30x 20 เซนนะครับ วิธีการปูนะครับ ช่างก็จะใช้ปูนกาวนะครับ อันนี้จะเป็นปูนกาวที่ช่างใช้สำหรับปูกระเบื้องนะ เป็นปูนกาวตาเสือ เราจะสังเกตว่าช่างจะใส่ปูนกาวเนี่ยนะครับรีดเต็มแผ่นเลยนะครับ ก่อนที่ช่างจะทำการปูกระเบื้องเนี่ย ผมสอบถามหน่อย ช่างทำการหาดิ่งหาลายก่อนไหมครับ
ใช่ครับ
จะต้องทำการหาดิ่งหาลาย ซึ่งปูกระเบื้องเนี่ยไม่ใช่ว่าปูได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะทำการปูกระเบื้องเนี่ยเราต้องทำการหาดิ่งนะครับ ทั้งดิ่งแนวนี้นะครับ แล้วก็ดิ่งในแนวระดับนะครับ ซึ่งต้องให้มันล้อกันไม่งั้นแล้วเนี่ยการจบของกระเบื้องเนี่ยก็จะจบได้ ไม่ลงตัวนะครับ ในส่วนนี้นะครับ จะสังเกตด้านนี้ครับ ถ้าเราไม่ได้ทำการดิ่งไว้นะครับ แนวของกระเบื้องที่เหลือเศษอยู่เนี่ยมันก็จะจบได้ไม่สวยนะครับ ก็จะเป็นเรียวเป็นเสี้ยวไปนะครับ แต่อันนี้จบสม่ำเสมอกันเนี่ยก็ถือว่าเช็คดิ่งนะครับ หาแนวดิ่งไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก่อนที่เราจะทำการปูกระเบื้องครับในส่วนของเคาน์เตอร์นะครับ อย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์หล่อในที่นะครับ ซึ่งปูนที่เราใช้หล่อเนี่ยจะสังเกตว่าจะใช้ปูนแดงนะครับในการผสมเทนะครับ แล้วก็เหล็กที่เราใช้ทำการผูกตัวเคาน์เตอร์ top เคาน์เตอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเหล็ก RB9 นะครับ ระยะห่างอยู่ที่ 15 เซนเทด้วยปูนปอร์ตแลนด์นะครับ ซึ่งเป็นปูนโครงสร้างเลย ซึ่งมีความแข็งแรงแน่นอนนะครับ ถัดมาด้านนี้ครับ จะสังเกตว่าด้านนี้ก็จะเป็นบานหน้าต่างที่เราทำการติดตั้งไปนะครับ เป็นบานขนาดเมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 1 เมตร ความสูงอยู่ที่1เมตร10 เซนนะครับ จะเป็นบานสำเร็จที่คุณลูกค้าซื้อมาติดตั้งนะครับ จะมีอลูมิเนียมนะครับ มีมุ้งลวดนะครับ แล้วก็ส่วนด้านนอกก็คือจะเป็นเหล็กดัด อันนี้ก็จะเป็นชุดครบชุดเลย อันนี้ก็ ไปถึงที่โมเดิร์นเทรดนะครับ ไทยวัสดุซื้อมาติดตั้งได้เลยนะครับ ในส่วนนี้นะ ซึ่งต้องขอรีวิวในส่วนนี้นานนิดนึงนะครับ เพราะว่าในส่วนนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็จะเกิดความสวยงามนะครับ ตามที่ดีไซน์ไว้ไหมนะครับ ก็ต้องขึ้นอยู่กับฝีมือช่างที่อยู่ในนี้แหละครับ นะครับโอเคตามมาด้านนี้ครับบานประตูด้านนี้เป็นบานประตูทางออกนะครับซึ่งบานประตูทางออกเนี่ยนะครับจะมีขนาดอยู่ที่90 เซนนะครับคูณด้วย2 เมตรอันนี้เราทำการติดตั้งเป็นบาน UPVC บานนี้เลยนะครับอันนี้ก็ช่างกำลังทำการปูกระเบื้องฝั่งนี้นะครับจะสังเกตว่านะครับตัวที่เราทำการจบนะครับตรงขอบบานวงกบ UPVC เนี่ยนะครับก็จะใส่คิ้วนะครับเพื่อเกิดความสวยงามนะครับตามกรอบของบานหน้าต่างนะครับนี่เดี๋ยวดูด้านนี้ครับอันนี้ตามกรอบของบานหน้าต่างนี่ก็จะใส่คิ้วเช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะจบงานได้สวยงามนะครับด้านนี้ช่างก็ทำการติดตั้งตัวคิ้วนะครับอันนี้ก็จะจบคิ้วตามมุม นะครับคิ้วตามมุมนะด้านนี้ก็ช่างก็ทำการติดคิ้วตามมุมเช่นกันนะฮะก็จะเกิดความสวยงามส่วนที่เห็นอยู่นะครับช่องนี้ไม่ใช่ช่องอะไรนะครับเนี่ยเป็นช่องไฟนะครับได้ทำการ ทำติดตั้งบล็อกไฟไปเรียบร้อยนี้ก็หลังจากที่เราทำการปูกระเบื้องเสร็จแล้วช่างไฟก็จะเข้ามาทำการเดินสายไฟแล้วก็ทำการใส่หน้ากากไฟตามจุดที่เราทำการเว้นไว้อันนี้ก็เว้นไว้ช่องด้านนี้ก็จะเป็นการเว้นเพื่อจะใส่หน้ากากของไฟอันนี้รอทำการติดตั้งกระเบื้องเสร็จก่อนด้านบนนู่นก็จะเป็นท่อที่เดินไว้นะครับอันนี้เราไม่ได้ใช้ ท่ออ่อนนะครับอันนี้เราเดินท่อเป็นท่อ PVC ให้เลยนะครับเป็นท่อ PVC สีเหลืองสำหรับท่อไฟ นะครับครับอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เราได้ทำการพาไปชมเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะครับเดิมทีก็เราได้ทำการรื้อในส่วนของเดิมออกนะครับแล้วก็ทำการปรับปรุงนะครับให้มีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยมากขึ้นนะครับในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่โซนด้านหลังบ้านนะครับอย่างที่บอกนะครับอันนี้ก็โซนด้านข้างบ้านนะครับซึ่งด้านบนเนี่ยอย่างที่บอกก็คือจะมีการติดตั้งโครงหลังคานะครับในส่วนนี้นะแล้วก็ด้านนี้ก็จะทำการบดอัดเทพื้นใหม่นะครับแล้วก็พิมพ์ลายคอนกรีตสแตมป์ถัดมาด้านนี้ครับด้านนี้เนี่ยจะเห็นว่าผนังที่เราทำการก่ออิฐไปนะครับในส่วนนี้นะครับเดิมทีผนังเนี่ยก็จะเป็นบานของหน้าต่างของคุณลูกค้าเดิมนะครับอันนี้เราทำการปิดนะครับเพื่อปรับปรุงนะครับในส่วนของด้านในเพื่อให้ด้านในเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยตามที่เราได้ทำการดีไซน์ไว้นะ ถัดมาด้านนี้ครับด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำอันนี้ก็จะเป็นช่องของห้องน้ำนะครับอันนี้จะเป็นช่องขนาด50x70 ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนคลิปถัดไปแล้วกันนะครับว่าในส่วนของห้องน้ำเนี่ยเราได้ทำการปรับปรุงนะครับรีโนเวทขยายพื้นที่ห้องน้ำใหม่นะครับฟังก์ชันนะครับในส่วนของสุขภัณฑ์ต่างๆนะครับอยู่ในตำแหน่งไหนเดี๋ยวผมจะพาไปชมในอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับครับในส่วนของด้านนี้นะครับช่างก็กำลังทำการขึ้นฉาบนะครับในส่วนของห้องนอนที่เราทำการต่อเติมนะครับพื้นที่ใช้สอยก็จะอยู่ที่ความกว้างอยู่ที่4 เมตรความยาวอยู่ที่4 เมตรนะครับครับเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ผมพาไปดูด้านนอกก็คือในส่วนของห้องนอนห้องนี้นะครับซึ่งห้องนอนห้องนี้ต้องบอกว่านะครับมีความกว้างอยู่ที่4 เมตรนะครับความยาวอยู่ที่4 เมตรโดยประมาณนะครับอันนี้ช่างก็กำลังทำการไล่ในส่วนของตะแกรงกรงไก่ก็จะปิดทุกแนวของเอ็นทับหลังนะครับแล้วก็เสาเอ็นนะครับด้านนี้ช่างก็ทำการติดตั้งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับช่างเขาจะติดตั้งในส่วนของทะแยงด้านนี้ด้วยนะครับเพราะว่าในส่วนด้านนี้ก็จะเป็นมุมที่คอนกรีตเนี่ยถ้าเกิดการยืดหดตัวนะครับจะเกิดรอยแตกรอยแคกในส่วนนี้นะก็ฝากเป็น ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการฉาบอิฐมวลเบานะครับ ความหนาของปูนฉาบต้องไม่เกิน 1.5 เซนนะครับถ้าเกิดเกิน 1.5 เซนเนี่ยควรจะขึ้นรอบแรกก่อนนะครับแล้วก็ทิ้งไว้นะครับแล้วถึงมาขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอสรุปรีวิวประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของรีโนเวทบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะครับพื้นที่อยู่ที่ประมาณ 110 ตารางวานะครับไซต์งานนี้นะครับส่วนคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมในส่วนของต่อเติมที่เราทำการต่อเติมไปเนี่ยในขั้นตอนของการมุงหลังคาในขั้นตอนของการเทพื้นนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องทางเพจ Facebook ช่องทาง YouTube นะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ 0959789354 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ